ยุ้ย จีรนันท์ เปิดภาพล่าสุดของลูกสาว โอ้โห แก้มกลมจ้ำม่ำมากๆ
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ยุ้ย จีรนันท์ เปิดภาพล่าสุดของลูกสาว โอ้โห แก้มกลมจ้ำม่ำมากๆ เริ่มเข้าสู่นับถอยหลังรอวันเจอหน้าลูกน้อยอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับคู่สามีภรรยาซุปตาร์ ยุ้ย จีรนันท์ และธัญญ์ ธนากร แถมล่าสุดทางด้านว่าที่แม่คนสวยก็ยังได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม @yui_chiranan แชร์คลิปวิดีโออัปเดตความคืบหน้าและพัฒนาการของลูกในครรภ์ให้แฟนๆได้ชมกันแบบ Exclusive ซึ่งคลิปที่ยุ้ย จีรนันท์นำมาแชร์นั้น เป็นคลิปวิดีโอจากอัลตราซาวด์ที่เคยให้เห็นภาพของใบหน้าลูกสาวชัดเจน ขึ้นกว่าเดิม ทั้งหู ตา จมูก ปาก โดยเฉพาะในส่วนของแก้มกลมๆ โดดเด่น จนต้องเขียนแคปชั่นแซวในทำนองว่า เจ้าแก้มยุ้ย เท่านั้นไม่พอ เพราะงานนี้คุณแม่คนสวยยังบอกเล่ารายละเอียดเรื่องของความแข็งแรงและขี้เล่นเติมเอาด้วยว่าชู2นิ้วเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้หนู ติดเล่น ดิ้นดุกดิกตลอดเวลาเลย #20 วัตต์ 4D ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆคลับ ทั้งพี่ป้าน้าอา รวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ต่างเข้ามากดไลค์ให้กับความน่าเอ็นดูของหลานสาวกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ